สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ได้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งงัวพี่น้อง งัวงาม อยู่บ้าน ชุมพลบ่คือบ้านเฮาเหรอ
จ้าบ้านชุมพล
บ้านชุมพลพี่น้อง
เอาบังกล้วยบ่
เพิ่นมีงัวงาม โอ้งัวงามอีหลีเนาะ จักโตแล้วงัวเฮา
เจ็ดโต
7 โตเนาะ เกษตรกรเฮาซื้อว่าจังไดเนาะเจ้าของงัวแม่ พี่น้องเพิ่นแนะนำตัวแหน่
เพิ่นซื้อสิงจ้ะ
โอ้เพิ่นเจ้าของเพิ่นนั่นซื้อสิงเนาะ
จ้ะ
เฮาเป็นเจ้าของบ่ซั่นนี่ เฮาเป็นโอ้
เมียจ้ะ
<laughs> เป็นหัวหน้าเจ้าของงัวพี่น้องเพิ่นเป็น แม่บ้าน เฮาเลี้ยงมาจักปีแล้วเลี้ยงงัวนี่
อันนี้ฮะก็เรียกในท้อง
2 ปีเนาะ เลี้ยง2 ปีพี่น้องมีแต่สีแดงๆนี่พี่น้องแดงล้วนๆวิธีการเลี้ยงเขาเลี้ยงจังไดเขาปล่อยบ่ได้ปล่อยไปทางใดบ่นี่
ได้ปล่อยจ้ะมื้อนี้บ่ได้ปล่อย
โอ้มื้อนี้เอาไปคอกตัดหญ้าให้กินเนาะ ไปได้หญ้าไม่ใส่ไม่ให้กินบัดนี้
อ้าวน้ำคำแพงน่ะ
โอ้เอาน้ำคันไถนาเนาะระวังหญ้าเขาฉีดยาฆ่าหญ้าเด้อระวังเด้อคันหน้า บ่มีเขาบ่ค่อยฉีดยาบ่บ้านนี่เนาะ
ก็ถามกับเจ้าคนก่อนสิตัดแล้ว
โอ้ถามเบิ่งก่อนเนาะ โอ้พี่น้องงัวเพิ่นงามแม่ เลี้ยงมา2 ปีเฮาซื้อมาเบิดเลยบ่งัวหรือออกนำเฮาอยู่
ซื้อมาบ่ซื้อตัวจ้ะ
ซื้อมาเบิดซื้อตัว โอ้นี่พี่น้องจักแม่ทั้งเบิดซื้อมานี่
ซื้อมาหมด
เบิดซื้อตัวเลย
แม่น
ลงทุนหลายปานใด
โอ้ยหลายเติบแล้ว
หลายแสนนี่เนาะ เพราะว่างัวมันสีแดงแม่ นี่พี่น้อง
มันซื้อมาเปลี่ยนไปซื้อมาเปลี่ยน
โอ้ซื้อมาบ่งามมาขายทิมแล้วก็ซื้อมาใหม่เนาะ นี่พี่น้อง
ไปซื้อมาใหม่
ขายไปซื้อมาเพิ่นว่านี่แม่นี่ก็บ่ใหญ่พี่น้อง มีแต่งัวแดงๆเนาะ แดงงามพี่น้อง แม่แล้วจักหมื่นละซื้อมานี่
มันสิหาหมื่นพุ่นบ่
4-5 หมื่นเนาะซื้อแต่มันเป็นสาวพอหรือซื้อมีลูกมา
มีทองจ้ะ
โอ้มีท้องมาพี่น้อง แม่ละ4-5 หมื่นก็มัน90,000พุ่นแม่ละ90,000ภาษา4กับ5 90,000พุ่นเด้ อันให้แม่ละ50,000นี่สองตัวก็แสน 300,000โอ้แม่บ้านมันบ่ค่อยหูจักรายละเอียดปานใดเนาะพ่อบ้านไปไสซั่น ไปเกี่ยวหญ้า
ไปแก้ใหม่จ้ะ
โอ้เพิ่นไปแก้ใหม่พี่น้อง เพิ่งเลี้ยงมาได้2 ปี
นี่ตัวนี้อันปีกายเขาเจ้าให้90,000
นี่ นี่แม่นี่บ่
แม่น
มันมีลูกแล้วไปนี่
อันนี้มัน มีลูกอ่อน
โอ้ได้ลูกน้อยแล้ว
แม่ลูกหน่อยกินนม
ได้ลูกน้อยแล้วพี่น้อง มันได้ลูกแรกบ่
ว่าเป็น3 4หรือบ่
โอ้3-4 พี่น้อง
4หรือ 3แล้วเนาะ
เขาให้90,000แต่เขาซื้อมาจังหมื่นที่แรก
ที่แรกคนซื้อมาอัน5-6 หมื่นนี่มั้ง
โอ้5-6 หมื่นช่วงนั้นมันราคางัวมันแพงบ่ทอเขาให้90,000น่ะ
แม่นมันราคางัวแพงนั่นได้ 90,000
งัวแพงเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ราคางัวมันก็บ่แพงปานใดเนาะ เขาขายไปหลายอะไรด้วยเนาะ
ขายไปซื้อไม่เหรอ
โอ้ขายไปก็ซื้อมาเนาะมันว่าขายแล้วเก็บไว้ฝากธนาคารเนาะ โอ้มันซื้อเปลี่ยนออกเป็นเขาพี่น้อง ลงทุน
บ่แม่นเลี้ยงบ่แม่นเลี้ยงเก็บเลี้ยง ได้ราคาก็ปล่อย
ได้ราคาแล้วขายเอากำไรไปใส่เนาะเอาต้นทุนมาซื้อใหม่อีก ป้าพี่น้องนี่ตัวงาม ยากบ่เลี้ยงงัวนี่
ไม่ยากปานใดเด้
บ่ยากเนาะ บางคนว่าเลี้ยงงัวแล้วเลี้ยงยากไหม
บ่ยากแล้วเมียบ่ได้เฮ็ดมัน
โอ้เมียบ่เดี๋ยวเมียให้แต่น้ำงัว โอ้ส่วนมากพ่อบ้านไปเนาะสามึงอย่าเข้าไปใกล้ได้สางัวมันผิดกินอันนั้นเด้ นี่พี่น้อง
ไก่มันมากินมัน
นี่พี่น้อง งามเด้พี่น้องงัวเพิ่นงามพี่น้อง นี่แต่ตัวใหญ่ๆงามๆแดงๆสีแดงๆ เพิ่นว่าเลี้ยง มา2 ปี ปีกว่าๆ เขาบ่ได้ปลูกหญ้าเนาะหาแต่หญ้าธรรมชาติเนาะ
อันปีกายเพิ่นปลูกอยู่จ้ะสองงาน
เพิ่นปลูกโอ้เพิ่นปลูกหญ้าหยัง
ต้นเขา
หญ้าหยังเพิ่นปลูก โอ้เดินหน้าบ้านนี่บ่
งานที่มันเป็นกอน้ำแคมทางนี่ไหมเขาเอาเจ้าเอิ้นหยัง
โอ้ยหญ้าสิงคโปร์บ่หญ้าส้มๆนั่นบ่
กินนี่
โอ้จินนี่
อันที่มันเป็นเงาคือเงาตะไคร่
เขาเอาหญ้าแพงโกลามาลงก็ได้นี่ ปรับคันหน้าลงเลยคันหน้าน่ะอยู่ลงเลย
เพิ่
เฮ็ดเป็นให้เดียว
นว่าสิปลูกอยู่แต่ว่า
บ่
ช่วงหนึงเพิ่นค่าขายน้ำ
โอ้เพิ่นขายน้ำบ่
ขายน้ำอาบน้ำใช้
โอ้ได้ยินข่าวว่าอันขายน้ำจนได้ซื้องัวแม่นอีหลีบ่ ฮะ
มันก็แล้วแต่เราอยากได้อิหยังแหล้ว
โอ้ <laughs> ได้หลายครับบ่ขายน้ำใช้โรงน้ำเฮาอยู่ไส
มันได้น้ำอยู่น้ำบาดาล
โอ้บ่แม่นขายเป็นโรงน้ำผลิตเป็นขวดไปขายบ่แม่นเนาะ
บ่จะเอา
โอ้สูบขึ้นจากอันบาดาลโลด
ปล่อยน้ำมาใส่อุ้งแดงแล้วก็สิ สูบอุ้งแดงใส่รถ
โอ้ เขาสูบน้ำขึ้นมาขังใส่โอ่งแดงไว้
จ้ะ
แล้วก็
อันนี้บาดาล บ่อน้อย
บ่น้อยบ่น้ำเฮาแซ่บบ่ แซ่บแซ่บบ่
มันจางเนาะไอ้นะ
บ่ คนคือซื้อดีแท้เป็นไดคือได้ซื้อน้ำ
น้ำอาบจ้านี่
โอ้เป็นน้ำอาบบ่แม่นน้ำกินเนาะ เอาเพิ่นบ่มีน้ำประปาบ่บ้านเฮาหม้องที่ไปขายนี่
แม่น อันมีอยู่จ้าแต่ว่าอันเพิ่นจกสาใหม่น้ำเขาเจ้าคุณ
โอ้เพิ่นจกสาน้ำมาน้ำโดดคุณแล้วบ่มีน้ำเฮาก็เลยซื้อได้ไปขายให้ ได้หลายแสนถ้าบ่ขายน้ำ
บ่ละ
จนได้ซื้องัวแม่นอยู่
ปีนี้ก็ได้3-4 หมื่นแล้ว
โอ้ขายน้ำไม่ซื้อนี่
แม่น
นี่พี่น้อง ขายน้ำได้ปีละหลายหมื่นได้พี่น้อง
แต่เป็นลักปี ปีนี้บ่ได้ขายเพราะอะไรดอก
โอ้ปีได้ขายหลายๆนั่นเลยฮอดแสนเพิ่นบ่
บ่ฮอดแสน
บ่ฮอดก็ยังหน่อยเนาะ
6-7 หมื่นนี่แหละ
คุณน่ะพี่น้องขายน้ำมันซื้อได้ 6-7 หมื่น
ก็ เฮ็ดอันนั้นอันนี้ไปเทื่อละหมื่นสองหมื่นมันก็หมดไป้นำ
โอ ขายน้ำได้แล้วมาเฮ็ดทันที่นี่เนาะ อันงัวนี่ก็แม่นขายน้ำคือกัน
บ่แล้วก็ขายน้ำแน่บ่ขายน้ำแน่แหล้วเนาะ
บ่ โอ้ขายน้ำแน่ได้เงินทุนเจ้าของมีน้ำแน่เนาะ เขาได้ใส่อาหารเสริมบ่นี่ พวกเป็นหัวอาหารได้ใส่บ่
ห้ำจ้ะ
โอ้ห้ำเนาะหลักๆคือห้ำเนาะ ไปกินยาก็มีห้ำจังหน่อย
ห้ำให้กินน้ำมื้อแลง
โอ้ยังมาเลี้ยงให้ห้ำเนาะยังเว้นให้ยา
อันเพิ่นซื้ออีหยังเกาะผงอีหยังล่ะ
โอ้ฟีมิกบ่ เป็นผงบ่ตักสมห้ำบ่
แม่น
ก็สิฟีมิกนั่นละเขาใส่ในอันนี้งัวนะ สมพันธุ์เด้บาดวิธีสมพันธุ์เฮา
ฮะ
ย่ำสมย่ำหยังนี่
สมพันธุ์ลางเทื่อก็เอาโตลางเทื่อก็ให้หมอมาสม
โอ้หมอมาสมเนาะ นี่พี่น้อง งัวบ่แม่นงัวขาวบ่มีงัวขาวจักตัวพี่น้อง มีแต่ตัวแดงๆ
แต่กี้มีอยู่งัวขาว
โอ้งัวขาว เลี้ยงงัวแดงกับงัวขาวเป็นจังไดเลี้ยงบ่แล้ว สู้งัวแดงบ่ได้เนาะ งัวแดงมีราคากว่างัวขาวดิ
แม่นจ้ะ
ให้มันสมมุติว่าขายเนี่ยขายเทละตัวบ่หรือขายเป็นโคม
ลางเทื่อก็ขายแม่ลูกลางเทื่อก็ขายตัวเดียว
โอ้แม่ลูกนี่หลายปานใดเฮาขายไปแต่เก่า
มันก็แล้วแต่โตน้อยโตใหญ่
เนาะตัวใหญ่ๆแม่ใหญ่ๆนี่ล่ะฮอดแสนบ่
บ่ฮอดจ้ะ
บ่ฮอดเนาะ
แล้วแต่งัวขึ้นงัวลง
7-8 โอ้7-8 หมื่นเนาะหันเฮาขายช่วงจะว่างัวมันแพงมันก็ได้หลายเนาะ
แม่น
ปีนี้ยังขายตัวไปปีนี้
ปีนี้เพิ่นขายสองสามตัวแล้วแต่ว่าเพิ่นขายแล้วซื้อใหม่
โอ้ขายแล้วซื้อมา คือจังแม่สาวนี่ก็ซื้อมาใหม่บ่แม่นี่
จ้ะ
ขายไปได้แม่นี่ซื้อมา
20,000 กว่า
60,000เนาะนี่พี่น้องงัวราคา60,000พี่น้อง เพิ่นซื้อมา
อันนี้30,000 กว่าเพิ่นก็
นี่บ่
ขาย40,000
30,000โอ้มีลูกด้วยเนาะ
อัน
แม่นบ่
นี้ไม่ทองจ้ะ
ท้องมันเอียงเลียงอยู่ไม่มีลูกมีม่านท้องพี่น้อง
อันนี้ออกเดือนตุลาที่21
ตุลาเขาออก
จ้ะ
มีแต่สีเดียวเอาหญ้ามันบ่กินบ่คือจังไดคือบ่ได้ใส่ห้างไว้
อันนี้บ่มีห้าง
โอ้ผู้เกี่ยวนี่ดูเกี่ยวเลยเนาะ มันถิ่มท้องหลายเนาะ
นี่แหละอาหาร
นี่พี่น้องหญ้าเพิ่นถิ่มท้องหลายได้ถ้าเฮาเฮ็ดห้างใส่มันบ่เปลืองหญ้า แต่ว่าคนนี่ดูเติบเลยเนาะ
รู้เลย
เนี่ยมึงแม่ งัวบักหลายแม่
เพิ่น
พ่อบ้านเกี่ยวผู้เดียวบ่หรือเฮาก็ซอยเพิ่นอยู่
ไปตัดจ้ะบ่ได้เกี่ยว
โอ้ตัดเอาเนาะเอาใช้เครื่องตัด หญ้าบ่ได้ปลูกเด้พี่น้องเพิ่นว่าไปหาน้ำคันหน้าว่าซั่น นี่พี่น้อง ยามแล้งเขาก็ปล่อยลงทงเลยเนาะ
ปล่อยทั้งหนานี่
ยามแล้งมันทงกว้างพี่น้อง มันปล่อยนี่แหล้ว
บางนึงเพิ่นปล่อยกินข้าวจ้ะ
โอ้มันเป็นไงคือได้กินข้าวเขามีหญ้าหลายบ่
อันปล่อยกินข้าวแบบ ยามตัดจึงบ่ได้ตัดหลาย
โอ้เฮ็ดสูตรมันเนาะสูตรอันว่า <laughs> แบบมันมีหญ้าหลายล่ะปล่อยงัวลงกินแล้วมันได้ผลบ่บัดนี้
มันอัน มองเขางามก็ได้ผลนั่นแล้วแต่ว่า
โอ้มองมีหญ้าก็คือมีหญ้าคือเก่า
มองไม่อยากอะ บ่เป็นตาเอาก็
เนาะ
ปล่อยให้งัวกินคือเขา
โอ้เลี้ยงงัวเพิ่นว่าเลี้ยงง่ายว่าซั่น หน้าที่เฮาคือให้น้ำอย่างเดียว หน้าที่เอาหญ้าคือพ่อบ้านเนาะ พ่อบ้านอายุหลายปานใดล่ะพ่อบ้าน ยังหนุ่มๆเลยเนาะ
สิบ่40กว่าแล้วบ่
40ยังหนุ่มอยู่พี่น้องยังมีแฮงและยังมีแข็งแรงอยู่ยังเฮ็ดงานได้หลายอย่างอยู่พี่น้อง โอ้ บดนี้ก็ทันงัวมันขึ้นกันได้หลายอยู่เด้นี่ ได้ลูกน้อยจักตัวละปีนี่3ตัวแล้วเนาะ คุณพี่น้องลูกน้อยเพิ่น ไอ้ใหม่ๆเลยเพิ่นว่า
นอนกองกันนะ
นอนกองอีหลีพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าคอกเพิ่นก็คอกบ้านๆธรรมดาพี่น้องบ่ได้ยาก ไม้ยูคา บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดคอกมาตรฐานดอก เฮ็ดซ้ำนี่แหละพี่น้องแต่ว่างัวนั่นติมัน งัวงามกว่าคอกเนาะสาเนาะ
ไม่ออกมาแม่
ออกมาเด้ไปส้มงัวจะได้งัวเพิ่นบ่แม่นแนวเด้น่ะบ่มีเงินซื้อบ่ขายให้เด้ ไปออกมา ไป พาไปเบิ่งควายพี่น้องเฮาพุ่นไปเบิ่งควายพี่น้องบ้านนี้ พามาเยี่ยมแฟนคลับทางพี่น้องทางบ้านชุมพลพี่ สาธิตพามาชมงัวงามควายงามพี่น้องบ่ได้มาล่ะ มีแต่ FC พี่น้องทั้งพี่ก็หลายอยู่พี่น้อง มากับ FC มันเลยมาก็มีถือโอกาสไปให้มันทั่วถึงพี่น้อง กาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็นะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ กาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ